โอเคครับมาอยู่กับผม part ที่สองนะครับ part ที่สองของ LINE Rangers นะครับ ก็เมื่อกี้มันมีเกมนะ ชอบรู้ครับ เมื่อกี้กำลังเล่นอยู่นะก็นึกว่าอะไรนะ ก็มาต่อต่อ ต่อนะครับ <coughs> part นี้กี่นาทีดี เล่นแบบนี้ มาอวยพรกันครับ ว่าจะได้อะไร one two three four five ว้าว อึดอืม เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ อย่าลืมแชร์ แชร์กันไปทั่วๆนะครับ แชร์ไปเลยนะครับ แชร์ไปแชร์มา ก็อย่าลืมแชร์ ให้คนอื่นดูกันด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วย นะครับ ถ้ามีอะไรใครก็อย่าลืมนะ เอาอ่า เทนนิสครับ ตัวนี้เทนนิสก็เก่งนะครับตีป้อมได้ด้วยนะครับ ก็ นี่ก็ตีป้อมนะครับ ถ้าอัพ